สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง VZMART วันนี้มีเรื่องราวดีๆที่น่าสนใจมาเล่าสู่กันฟังครับ กับตอนที่ชื่อว่า 10 ข้อกฎหมายที่คนขับรถยนต์ต้องรู้ อ้างไม่รู้ไม่ได้เพื่อความอยู่รอดบนท้องถนน จากสถิติอุบัติเหตุบนท้องถนนในประเทศไทยที่มีมากเป็นอันดับ2ของโลก ทำให้ประเทศไทยต้องมีกฎหมายมากมายบนท้องถนน รวมถึงเพิ่มระดับความยากในการสอบใบขับขี่ เพื่อปกป้องตัวผู้ขับขี่เอง เพื่อนร่วมทาง หรือแม้แต่คนที่อยู่ข้างทาง ที่อาจได้รับความอันตรายต่อผู้ที่ทำผิดกฎหมายได้ แต่ถึงอย่างไรก็ตามครับ กฎหมายเหล่านี้ก็ยังไม่แน่ครับว่าจะช่วยลดความเสี่ยงลงได้ สิ่งสำคัญก็คือตัวของพวกเราเองที่ต้องมีความระมัดระวังและไม่ประมาทในการขับขี่ ในวันนี้เราก็จะรวบรวมกฎหมายยอดฮิตที่มีความสำคัญบนท้องถนน มาเล่าสู่กันฟังครับ กับ 10 ข้อกฎหมายที่ควรรู้สำหรับผู้ขับขี่ ข้อแรกเลยครับ แอลกอฮอล์เกิน 50 มิลลิกรัม คือการเมานั่นเอง เป็นกฎหมายที่เพิ่งออกให้เริ่มใช้เมื่อวันที่ 1 มิถุนายน หากผู้ขับขี่รถยนต์ชนิดต่างๆ ยกเว้นรถรางรถไฟ มีแอลกอฮอล์ในเลือดเกิน 50 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ จะถือว่าเมาสุรา ตามมาตรา 43 วงเล็บ 2 ผู้ขับขี่จะถูกตรวจพบว่าเมาสุรา จะต้องโดนจำคุกไม่เกิน 1 ปี หรือปรับตั้งแต่ 5,000 ถึง 20,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ และศาลจะพักใช้ใบอนุญาตขับขี่ของผู้นั้นไม่น้อยกว่า 6 เดือน หรืออาจถูกเพิกถอนใบอนุญาตขับขี่ได้ 2. ต้องรัดเข็มขัดแม้นั่งหลัง เป็นกฎหมายที่เพิ่งเริ่มใช้เมื่อวันที่ 5 เมษายน เนื่องจากที่ผ่านมาประเทศไทยมีสถิติการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุบนท้องถนนสูง เป็นอันดับ 2 ของโลก รัฐบาลจึงมีมาตรการบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจัง ตามมาตรา 44 ฉบับที่ 14 2560 สั่งให้รถยนต์นั่งส่วนบุคคลไม่เกิน 7 คน รถแท็กซี่ รถตู้ และรถกระบะ ยกเว้นรถ2แถว รถกระบะมีแคป และรถ3ล้อเครื่อง จะต้องมีสายเข็มขัดนิรภัย และต้องคาดเข็มขัดนิรภัยทุกที่นั่ง บทลงโทษคือ คนขับและผู้โดยสารรถเก๋งรถแท็กซี่และรถกระบะ ปรับไม่เกิน 500 บาท ส่วนรถตู้รถทัวร์รถบรรทุกสินค้า ปรับไม่เกิน 5,000 บาท 3. รถกระบะนั่งหลังไม่ได้ กฎหมายที่เพิ่งออกผลบังคับใช้เมื่อวันที่ 5 เมษายนที่ผ่านมาเช่นเดียวกัน เนื่องจากรถกระบะที่มีแคปเป็นรถที่จดทะเบียนเป็นรถกระบะบรรทุกส่วนบุคคลไม่เกิน 7 ที่นั่ง อีกทั้งบริเวณกระบะหลังไม่มีอุปกรณ์สำหรับความปลอดภัย และเป็นที่สำหรับไว้บรรทุกของเท่านั้น จึงถือว่าเป็นการใช้รถผิดประเภท ตามพรบรถยนต์พุทธศักราช 2522 มาตรา 21 มีโทษปรับไม่เกิน 2,000 บาท 4. ห้ามไฟหน้าหลายสี จากมาตรา 11 ในเวลากลางคืน หรือในที่มืด รถจะต้องเปิดไฟ หรือใช้แสงสว่างตามลักษณะที่กำหนดคือ โคมไฟส่องสว่างหน้ารถจะต้องมีสีขาว หรือสีเหลืองเท่านั้น และจะต้องมีกำลังไฟไม่เกิน 10 วัตต์ เพราะอาจทำให้ผู้ร่วมทางเกิดความรำคาญจนอาจเป็นเหตุให้เกิดความไม่ปลอดภัยได้ หากผู้ใดฝ่าฝืนจะต้องถูกปรับไม่เกิน 500 บาท 5. ห้ามใส่หลังคาซันรูฟหรือมูนรูฟ เนื่องจากเข้าข่ายดัดแปลงสภาพรถในมาตรา 14 กับ 60 ว่าด้วยเรื่องดัดแปลงสภาพรถแล้วอาจเกิดความไม่ปลอดภัยได้ แต่ถ้าหากมีมาตั้งแต่โรงงานที่ผลิตตามสเปค ไม่ได้ดัดแปลงเอง ถือว่าไม่ผิดกฎหมาย หากผู้ใดฝ่าฝืนนำมาดัดแปลงทีหลังไม่ตรงตามสเปคโรงงาน จะต้องโทษปรับไม่เกิน 2,000 บาท 6. ห้ามเปิดไฟตัดหมอกโดยไม่มีเหตุ ตามพรบจราจรทางบกมาตรา 11 ไฟตัดหมอกจะใช้ได้แค่ 4 กรณีเท่านั้น 1. ช่วงฝนตกหนัก 2. เมื่อเจอหมอก 3. หลังฝนหยุดในเวลากลางคืน 4. ขับผ่านกลุ่มควัน เพราะหากใช้พร่ำเพรื่ออาจสร้างความรำคาญแก่ผู้ร่วมทางบนถนนจนเป็นเหตุให้เกิดความไม่ปลอดภัยได้ หากผู้ใดฝ่าฝืนมีโทษสูงสุดปรับไม่เกิน 500 บาท 7. ล้อยางเกินออกมานอกบังโคลนข้างละหลายนิ้ว มาตรา 12 และ 60 ล้อรถด้านท้ายจะยื่นออกมาจากตัวถังรถได้ไม่เกิน 15 เซนติเมตร และขอบยางด้านนอกสุดห้ามยื่นออกมาเกินตัวถังรถ เว้นแต่จะมีอุปกรณ์ที่ช่วยให้ไม่เกิดอันตราย และความเสียหายเนื่องจากการหมุนของล้อ หากผู้ใดฝ่าฝืนจะต้องโทษปรับไม่เกิน 2,000 บาท 9. ห้ามติดไฟสปอตไลท์และโคมไฟตัดหมอกแสงพุ่งไกล ตามมาตรา 12 และ 60 กำหนดให้ไฟหน้าของรถต้องมีสีขาวหรือสีเหลืองอ่อนเท่านั้น สูงจากพื้นไม่น้อยกว่า 40 เซนติเมตร ไม่เกิน 135 เซนติเมตร ไม่สว่างจ้าเกินไป ไม่สะท้อนเข้ากระจกมองข้าง หรือกระจกมองหลังของผู้ขับขี่ที่ร่วมทาง เพราะทำให้สายตาผู้ร่วมทางพร่ามัว และ อาจเป็นเหตุให้เกิดอุบัติเหตุได้จากแสงไฟที่แรงเกินค่ามาตรฐาน หากผู้ใดฝ่าฝืนติดตั้งจะต้องโทษปรับไม่เกิน 2,000 บาท 10. เปลี่ยนท่อไอเสียเสียงดัง ตามมาตรา 5 วงเล็บ 2 และ 58 การเปลี่ยนแปลงท่อไอเสียรถ อันเป็นส่วนหนึ่งของตัวถังรถให้ผิดเพี้ยนไปจากทะเบียนที่จดไว้แล้ว ทำให้มีเสียงดังกว่า 95 เดซิเบล ในรัศมี 3 เมตรจากท่อ เว้นแต่ว่าใส่เครื่องระงับเสียงเพื่อให้ไม่เกิดเสียงดังอยู่ เนื่องจากสร้างความรำคาญให้แก่ผู้อื่น หรืออาจทำให้ผู้อยู่ใกล้ๆ มีปัญหาทางการได้ยินได้ หากผู้ใดฝ่าฝืนจะต้องโทษปรับไม่เกิน 1,000 บาท วันนี้ก็มาเล่าให้ฟังครับกับ 10 ข้อกฎหมายที่น่าสนใจที่คนขับรถยนต์จะต้องรู้เอาไว้ เพื่อความปลอดภัยและการอยู่รอดบนท้องถนนนั่นเองล่ะครับ ในท้ายที่สุดครับ อย่าลืมกด Subscribe หรือกดติดตามครับ ช่อง VZMART นะครับ สะกดง่ายๆนะครับ VZMART ครับ สามารถค้นหาได้ในช่องค้นหาของ YouTube ได้เลยครับ กด Subscribe ปุ่มแดงๆนะครับ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ